ความสำคัญของโครงการ ตำบลคำไฮใหญ่ อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี มีครอบครัวคนพิการที่มีภาระที่ต้องดูแลคนพิการที่ช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง จึงทำให้คนดูแลคนพิการไม่สามารถไปทำงานต่างถิ่นได้ เนื่องจากมีภาระที่ต้องดูแลคนพิการ ครอบครัวคนพิการส่วนมากมีอาชีพเกษตรกร จึงต้องการทำอาชีพเกษตรผสมผสานภายในพื้นที่ของตนเองเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ ซึ่งเป็นอาชีพที่ยั่งยืนต่อยอดเป็นรายได้ โดยมีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาในพื้นที่เดียวกันได้ โดยมีกิจกรรมที่เกื้อประโยชน์กันให้ได้มากที่สุด การสนับสนุนช่วยเหลือคนพิการและครอบครัวให้ได้รับโอกาสที่ดีในการสร้างอาชีพที่มั่นคงมีอาชีพ มีอยู่มีกินสามารถพึ่งตนเองได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและเป็นที่ยอมรับของสังคม
สวัสดีครับ ผมนายอาทร คณากร อยู่บ้านเลขที่ 24 หมู่ 4 บ้านคำไฮใหญ่ ตำบลคำไฮใหญ่ อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ผู้พิการประเภท 3 ได้รับงบประมาณโครงการเกษตรผสมผสาน ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงไก่พื้นเมือง เลี้ยงปลา เพาะเห็ดขอนขาว เพื่อนำผลผลิตมาบริโภคในครัวเรือน ผมได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากบริษัท TTCL จำกัดมหาชน เป็นจำนวนเงิน 120,450 บาท งวดที่ 1 60,450 บาท งวดที่ 2 60,000 บาท
ถุงจักบาท
สวยๆ เห็ดขอนถุงละ 20 บาท ถุงละ 20 บาท
ถุงละ 20 บาท
ครับ ถุงละ 20 บาท เก็บมาสวน เก็บมาสวน
ถุงละ 20 บาท แล้วก็มี โอ้ พวงมาได้หลาย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
เอามาขาย
ครับ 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 สรุปรายรับรายจ่ายของโครงการ เดือนมีนาคมได้รับเงินจำนวน 60,450 บาท เดือนเมษายนขายผลผลิตได้จำนวน 8,000 บาท เดือนพฤษภาคมขายผลผลิตได้จำนวน 6,000 บาท เดือนมิถุนายนขายผลผลิตได้จำนวน 5,500 บาท เดือนกรกฎาคมได้รับงบประมาณงวดที่ 2 จำนวน 60,000 บาท ขายผลผลิตได้จำนวน 3,000 บาท เดือนสิงหาคมขายผลผลิตได้จำนวน 3,000 บาท ขอขอบคุณบริษัท TTCL จำกัดมหาชน ที่สนับสนุนงบประมาณให้กับครอบครัวผม ขอบคุณผอ.หนิง ปัทมาภาพิมพันธ์ และพี่เกี้ยงปรียานุชพิลาแดง กองสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนตำบลคำไฮใหญ่ ที่คอยให้คำแนะนำและสนับสนุนเสมอมา ขอบคุณที่สร้างความเป็นอยู่ให้กับครอบครัวผม ขอบคุณมากครับ